ครับสวัสดีครับป้อมบาบูมจากรายการ OPZTV แม่ก็ต้องกลับมากราบสวัสดีกันอีกแล้วแล้วนะครับนะสำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับผมบ่าวบูมกันในรายการ OPZTV กับอยู่กันในเกม Infestation นะครับหลังจากที่ว่าอุ้ยให้กันไปนะครับเพราะว่าเน็ตดับนะครับนะรู้สึกว่ามันจะมีปัญหาเรื่องสายนะครับวันนี้ก็ให้ก้างช่างมาแก้เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็จัดกันเลยกับ Infestation อืม Infestation นี่มานี่นี่คึกแล้วเนี่ยคึกแล้วเนี่ยในเก้าสิบแปดคนยังไม่กูเข้าแม่งเลยนี่หือ แม่ความปลอมนี่มันมีอยู่ในหัวใจหัวใจจริงๆอ้าวนี่คนในความเซิร์ฟเวอร์กวนตีนกูแล้วไหมมึง อ๋อมันเต็มกับคนมันเต็มอืมมา แม่ อี เอ็กซ์ แอล เปิดสมัครเอ่อทีมเข้าแข่งขันนะครับ April สิบเอ็ด สองพันสิบหก ทางเว็บไซต์นะอืมเป็นแข่งออฟไลน์หกสิบสี่ทีมแข่งออนไลน์หนึ่งร้อยเก้าสิบสองทีมนะครับนะใครที่ว่ามีแก่ร้อยๆนะครับนะเล็กน้อยถึงปานกลางก็ลงสมัครกันรู้สึกว่ามันจะแข่งกันแล้วดีกว่านะครับนะวันนี้วันที่เท่าไหร่วะเนี่ย อ๋อวันที่เก้าวันที่เก้า ยังไม่แข่งดีนะวันที่สิบเอ็ดนะอ่าใครที่ว่าสนใจนะครับก็อย่าไปลืมนะเออทางหน้าเว็บไซต์นะครับ ทางทีมของงานทางทีมงานของ จี เอส แอล นะครับนะ Extreme Sport League นะครับเขาก็จัดการแข่งขันนะครับนะใครที่ว่าเล่นสาย e-sport ก็ไปลองกันดูนะครับนะไม่ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าผมไปแข่งนี่นะครับนะ
เกาะสวัสดิ์
วีฝีมืออย่างผมเนี่ยโอ้โห กูกำลังจะโม้เลยมึงพูดเต็มเลยปิดก่อนเลยปิดก่อนเลยเหยียดปอมปิดก่อนเลยแม่ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ใน safe zone นะครับ safe zone เดี๋ยวผมขอเอาคงเอาของไปเก็บก่อนนะครับนะเดี๋ยวจะมาถ่ายกันได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเอาของล้ำค่าไปเก็บก่อนก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวตัวแตกไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวตัวแตกนะครับนะโอเคครับพี่น้องเจ้าไตตีใจออกซิเจนในใจตัวโลกนะครับนะตอนนี้ผมก็พร้อมแล้วสำหรับการผจญภัยกังไม้ครับนะในโลกแห่งวันปีดนะครับไม่น่าอีใจแล้วก็เปิดเสียงไม้หน่อยสิเปิดเสียงไม้หน่อย
เอ้ยเอาเอากระเป๋าดิกระเป๋า
อือ
ครับพี่อาร์ก็ผมเดี๋ยวผมไปเอา เอส พี มาให้ครับ
โอ้โหโอ้โหนี่มีมีการค้าขางไหนใครเอากระเป๋าอ่ะกับกระเป๋าไอ้รอยอะกระเป๋า ไหนกระกระเป๋าอะไรอะนาย
แป๊บแป๊บ
เอ้ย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 โอ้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 
พี่เมซี่มาดิเอา เอส อาร์ พี
อันนี้นี่แล้วนี่คือมันแสงอะไรเนี่ยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกู
สี่แม็กครับ
What the fuck What the fuck มันคืออะไรวะ
ขายตู้ครับ ขายตู้แรก
ไปเลยพี่เมซี่
มันคืออะไรวะ
ใครมีอะไร
ไม่ขาแลกซองครับผมไม่ขาแลกซอง
เพื่อนกันเพื่อนกัน
มีสองตู้ครับ
ไปสัตว์เอาไปมา
หรือกูขอไปเสีย <laughs> เมื่อกี้ตรงนั้นมันเฮียอะไรกัน <laughs> โอ้ยอดต่างเปล่ากับเกม Infestation นี่เป็นเกมที่สามารถเคลียร์ทีมเหลือเกินครับนะมีการมายืนแดนบนเวทีกันกับโอ้โหสุดยอดต่างเปล่าจริงกับเกมนี้นะเออแม่โอเคครับเดี๋ยวผมไปยังเมืองเคลียร์วิวคนเดิมเพิ่มเติมคือเคลียร์วิวครับนะเดี๋ยวจะมาเออเขาเรียกว่าอะไรนะเดี๋ยวมาเปิดเสียงที่ว่าเขาพูดกันอีกทีนึงนะครับตอนนี้ขอออกจากนอกเมืองก่อนมันวุ่นวายครับนะ ในเมืองนี่เห็นความทรงพลังของผมนี่ถึงกับพูดกันไม่หยุดเลยครับ ตอนนี้ของที่เราพกมาก็มีเป็นทางด้านของคาตานะนะครับนะโอ้ลืมใส่เสื้อเกราะมาวะแล้วก็มีเป็นเคตี้ครับปืนลูกซองเหมือนเดิมนะครับนะแล้วก็มีหมวก night vision นะครับนะมีไอ้นี่ลืมเก็บกูลืมเก็บนะแล้วก็มีพวกขนมนมเนยนะครับตั้งหลายนะครับนะเอาไว้สำหรับการเดินทางระยะไกลนะโอเคมี night vision ด้วยครับนะสำหรับมองเห็นในกลางคืนนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาความกันแล้วๆนะครับสำหรับคลิปนี้คลิปไหนๆก็ความกันไปนะครับเพราะว่าคลิปนี้นี่ แน่นอนครับว่าบาบูมนี้ไม่มีทางไปบวกกับคนอย่างแน่นอนมึงโง่หรือเปล่าไอ้จอยเงี้ยกูไปฆ่ากับคนเหรออืมกับซอมบี้กูเบียงทียังเอาตัวเองไม่รอดเลยนะครับน่าจะให้ไปสู้กับคนนี่ไม่ได้ครับโดนยิงของแตกเบาน้องมึงทำยางหมดใส่แล้วกูแตกโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวป้อมวิ่งไปถึงเมืองเคลียร์วิวแล้วเดี๋ยวจะมาท้ายกันในแหลกกันอีกทีนึงเย็ดป้อมวิ่งวิ่งอยู่ตึงหลุดเสิร์ฟปนว้าย เอ้ยแม่แม่แม่เอ้ยแม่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 มึงเอ้ยใจมันหายละลาละลาละลามันหายไปกับเธอ <laughs> ใจมันวุ่นวายช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ cast เกมกับพี่เจมส์นะครับนะพี่เจมส์เขาก็อยู่ประเทศจีนครับนะประเทศแห่งที่ว่าเน็ตนี่ก็ดีเหลือเกินนะครับนะเออเวลา cast ด้วยกันก็มักจะหลุดหลุดหลุดนะครับนะพี่เจมส์ก็จะหัวร้อนนะครับเนาะเย็ดแม่หลุดจังเลยเนี่ยหลุดอีกแล้วอะไรวะเนี่ยอ่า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 อยู่นั่นแหละครับนะเออมันก็มีปัญหานะครับก็คงต้องรอพี่เจมส์กลับไทยก่อนนะครับเอ่อถ้าว่ากลับไทยแล้วก็อะไรอะไรก็คงจะดีขึ้นครับนะอืมแม่ตอนนี้นี่ปุ่มเก่ามายังในเขตเมืองเกลียววิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหวังว่าคงจะไม่มีรถมาพุ่งชนนะครับนะพุ่งชนตอนนี้นี่กูเซ็งเซ็งเซ็งเลยครับนะเออนี่ก็ frame rate ตกจังเลยไปเรื่อยๆหนักหน้านี่ฮึไอ้มันได้ยินเสียงคนแวบๆไป มันได้ยินเสียงคนในเมืองแวบๆไปเอ้ยแวบๆไปรู้นะเว้ยว่ามีคนมีคนอยู่ใช่ไหมนั่นไงคนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนี่จะไปไหนครับเนี่ยสองคนนี้ครับ
ผมผมจะไปเซิร์ฟบนครับ
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
ผมไปฟัง มียาป่ะครับ
อ๋อมีครับมีครับมีมี
ขอขอหน่อยครับ
นี่ครับเก็บเลยครับเก็บเลยครับนี่ครับเก็บไปเลยครับครับโชคดีครับโชคดีครับแม่ ก็เป็นมิตรภาพมิมิตรภาพระหว่างทางนะครับก็เป็นอะไรที่แบบสุดยอดนะครับนะเออรู้สึกดีครับรู้สึกดีครับ
ต้องรีบวิ่งนะเดี๋ยวรถชนตายนะเว้ย
รู้สึกดีครับเออระวังรถชนตายนะเว้ยใช่เพราะว่าเพราะว่าเมื่อก่อนกูก็เดินโมโมแล้วกูก็ตายตรงนั้นนั่นแหละนะมึงระวังให้ดีนะเออวิญญาณตามหลอกหลอนนะตรงนั้นนะโอเคครับเดี๋ยวเรากล่าวไปสำรวจก่อนครับว่าข้างในมีอะไรบ้างครับโอ้โหแม่มึงเอ้ยมึงเอ้ยมึงเอ้ยเหยียดแม่มึงเอ้ยเดี๋ยวใจก่อนกูเล็กกูเล็กไอ้จ้าไอ้จ้าไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ เสียงควันอุบาสกอุบาสิกาเหลือเกินในดูที่ตีข้างในนี่มีอะไรมั่งอ้าวเย็ดป้อม อย่าหลุดลูกอย่าหลุดอย่าหลุดตอนนี้ช่วงนี้ในตัวเกมผมมันมีปัญหาครับนะไปเลยที่แบบว่ากูเนี่ยเซ็งเซ็งเซ็งเลยนะครับก็พยายามจะเล่นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแบบ slow life นี่คืออะไรเนี่ยนี่คือนิวปืนตะปูเอ้ยไอ้กระสุนตะปู อืมกระสุนประตู นี่คืออะไรโอ้ยเจ็ดจุดหกสอง เอ เค เอ็ม magazine ไอ้จ้า เป็นกระสุน เอ เค เอ็ม โอ้เข้าเข้ามาในบ้านก่อนครับคุณครับคุณครับคุณที่อยู่ข้างนอกนะครับ เข้ามาครับเข้ามาครับเข้ามาเข้ามา
พี่บูมครับ
เรียบ
พี่บูมครับขอของหน่อยครับ
เอ้ยครับ โอ้โหนี่นี่รู้จักด้วยเหรอครับเนี่ยโอ้แม่เจ้าเว้ยแม่เอ้ยแม่สวัสดีครับชื่อชื่ออะไรครับน้องน้องชื่ออะไรครับน้องครับ น้องได้ยินพี่ไหมครับน้องถ้าน้องไม่ได้ยินพี่อย่าเดินออกไปเลยนะครับน้องมาบอกว่าขอของพี่ก็ไปแล้วครับ พี่ไม่อยู่ <laughs> พี่ไม่อยู่แล้วครับน้องพี่ไม่อยู่แล้วครับ ปีกล้องไม่มีแล้วครับปีให้คนไปเปรียบเลยครับตอนนี้ปีไม่มีจะจ่ายเองแล้วครับ เออมันอยู่ๆมาขอกล้องกันมันนี่ปีก็ขอไปก่อนนะครับ
พี่บูมพี่บูมครับ
อยู่บนรถไอ้นี่ครับไอ้บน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 รถดับเพลิงนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
ผมติดตามจะได้
โอ้ ประทับใจมากครับซอมบี้ตามหลังมาครับลูก มาช่วยก็ยิงครับช่วยก็ยิงครับ อืมแม่โชว์ความเท่น้องได้เห็นครับความเท่น้องได้เห็นชายเลยครับผมนี่เท่มากครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าว ไม่นะ ไม่นะรอนไม่ แล้วทำไมน้องตัวแตกปันนี้น้อง น้องชื่ออะไรครับเดี๋ยวผมขออ่านชื่อก่อนครับ คุณเทพซ่าศูนย์ศูนย์หกนะครับ เขาเจอผมแล้วเขาก็บอกว่าผมติดตามพี่ครับผมชอบพี่ติดตามพี่มานานแล้วแล้วเขาก็ตายครับ ผมรู้สึกผิดที่สุดเลยครับที่ที่ทำคนตายครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงครับคุณเทพซ่าศูนย์ศูนย์หกนะครับแม้ว่าเราจะไม่รู้จักชื่อจริงๆแต่ว่าเราจะจดจำวีรกรรมท่านต่อไปนะครับในนามแห่งผู้กล้าหาญนะครับที่อุตส่าห์คว้าดงซอมบี้มาตายเพื่อทักทายบ่าวบูมรับไม่ได้ครับ มันโหดร้ายเกินครับก็ต้องขอไว้อะไรจริงๆครับนะ
พี่บูมอยู่ไหนครับ
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตครับรถพยาบาลครับรถพยาบาลครับมาได้เลยครับตรงกลางนะครับกลางเมืองเลยครับที่มีเฮลิคอปเตอร์ตกนะครับกูเหมือนกับพึ่งไว้อะไรเข้าไปเมื่อกี้โอ้ขึ้นขึ้นมาครับขึ้นมาขึ้นมาครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
พี่บูมช่วยหน่อย
มาขึ้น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 มารีบกดขึ้นมาโดดขึ้นมาเร็วโดดขึ้นมาเร็วเออ
พี่
แม่
พี่ขอยาหน่อยพี่
ได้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 
หน้าหน้าหน้าจอมืดครับผม
เก็บได้ลูกเก็บได้ลูก นี่ของพี่พี่เก็บพี่พี่เก็บมาให้เมื่อกี้เนี่ยเราตัวแตกเราตัวแตกใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยเทพซ่าเออเทพซ่าศูนย์หกจำชื่อได้อยู่นะ
ครับผม ครับครับพี่ได้อัดคลิปป่ะเนี่ยครับ
เนี่ยเนี่ยครับได้ออกคลิปอยู่เนี่ยรู้ไหมเนี่ย
เออ
อ่าชื่อชื่ออะไรเนี่ยเราชื่ออะไรเนี่ยถ่ายอยู่เนี่ย
เทพสาม
เทพซ่า โอ้แม่งแล้วใครแล้วใครมาตัวแตกอ่าเดี๋ยวเอาเอาปืนเอ่อล่อล่อมันมาตรงหน้ารถแล้วกันนะ
เพื่อนผมแตกมาข้างล่าง ผมเพิ่งสมัครผมเพิ่งสมัครเล่นเมื่อวานนี้ผมได้เจอพี่
อ๋อมาเจอวันนี้นี่ถือว่าโชคดีมากครับเมื่อวานนี้เน็ตระเบิดครับแม่ได้ตั้งได้ต้องมาเปรียบครับเต็มยังมีน้องๆมาอยู่กับกลางตัวกันครับถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดสมบูรณ์แบบจริงๆครับ
ครับผม เฮ้ยนายนายนาย
โอ้ยอย่าเล็กเล็กเก้ชิวนี่มัน
นาย อย่าขโมยของเพื่อนเรานาย
เล็กเก้ชิวนี่มันเยอะมากเลยครับเดี๋ยวตีซอมบี้ก่อนครับนะรู้สึกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้น้องๆเข้ามากันเพียบเลยครับทำไมซอมบี้มันเกิดเยอะจังวะโอเคพี่น้องแม่เราพึงไว้อะไร น้องศูนย์ศูนย์หกไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงไหมมี Aegis of Immortal รู้สึกว่าอ้าวตรงนี้มีคนตัวแตกมีคนตัวแตกเหมือนกันตรงนี้มีคนตัวแตกแน่นอน อือหืออืมยายายาแม่ยาเดี๋ยวขอขอกินก่อนครับขอ นี่คืออะไรนี่มันคืออะไรนี่มันคือ use item minimum โว้ยอ๋ออ๋ออ๋อ item ครับ item ครับแม่เอ้ยแม่กูก็ภาษาอังกฤษไม่ก็จะเก่งแรงจากตัวเลยนะครับนี่นี่เพิ่งมาเล่นเมื่อวานเลยครับนี่
ครับผมเพิ่งสมัครครับผมนี่ติดตาม
อ๋อ
channel ทุกวันเลย
โอ้ขอบคุณมากครับนี่ก็สมัครมานานแล้วครับแต่ว่าเล่นเหมือนคนเพิ่งสมัครครับ
ครับผม
อ่าไม่ต้องมาครับผมก็ได้นะครับเมื่อกี้เมื่อกี้เล่นมุกครับเมื่อกี้เล่นมุกขำหน่อยก็ได้ครับเฮ้ยใครอยู่ตรงหอเฮ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับได้ยินไหมครับครับอยู่ตรงหอเปล่าครับอ๋อไม่ใช่นี่ซอมบี้นี่หว่าไอสัตว์เจ็ดเป็ด กูนึกว่าคนสีเหมือนกันเลย
ของครับคุณครับ
ครับ
มียาป่ะครับ
มีครับมีครับแต่ว่ามีไม่ค่อยเยอะเลยครับนะครับมีมี
ยาป่ะครับ
bandage อยู่ครับแต่ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่ามามาได้ครับประทังชีวิตได้ครับเนี่ยผมผมวิ่งมาแล้วเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยลงลงมาเลยครับลงลงมาเลยครับลงมาเลยครับลงมาเลยครับ แหมหน้าที่ของเราคือการแจกจ่าย bandage ให้ประชาชนนะครับนะให้อาหารเขาสักหน่อยครับ
ของครับ
กินอาหารสักหน่อยครับเก็บเก็บอาหารไปกินนะครับ อาหารอยู่ตรงพื้นนะครับแหมข้างในนี่มีอะไรมั่งครับโอ้ยยามินิเซนนี่กล้องดีครับถึงมันจะเป็น item ที่เรากินแล้วมันเพิ่มมานิดหน่อยก็จริงครับแต่การที่เก็บมาเยอะๆแล้วก็กินเนี่ยมันมันก็เพิ่มเยอะเหมือนกันนะลูกนะเออแม่อะไรที่มันแบบเก็บมาเยอะๆมันก็เยอะนะครับเก็บหอมออมริบนะครับรู้จักไหมครับเก็บหอมออมริบนี่คืออะไรครับ water ครับ water เก็บพวกน้ำพวกอาหารไปครับเราต้องตุนครับเราต้องตุนครับต้องตุนเป็นพวกชอบเก็บอาหารครับ อืมเก็บหมดครับเก็บหมดทุกอย่างที่ขวางหน้าครับนี่อาหงอาหารไอ้ยาไอ้นี่ยังไม่ตายเลยอย่าปลอมมึงยังไม่ตายมึงนอนลงมึงนอนลงไปมึงนอนลงไป ตกใจไม่จูยู่ตึงลุกขึ้นเอาขึ้นมาเหยียดปลอมเหยียดแม่มึงเอ้ยนะอืมบนครับบนที่หายไปแล้วครับตอนนี้นะในพวกนี้มันนอนมันหลับหลับกันอยู่นี่มันตายหรือยังครับนอนคว่ำคว่ำนี่ไม่ค่อยอยากจะเข้าไปใกล้ครับอะไรนะครับ
คุณครับน้ำนะครับ น้ำ
เอาต้องการน้ำเหรอครับ
ครับ
เนี่ยครับต้องการน้ำนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะให้ water หนึ่งลิตรเข้าไปนี่ครับกินทีเดียวเต็มเลยครับ
น้ำเนี่ยครับ
กินเลยครับกินเลยครับถึงจะไม่มีประสบการณ์ในการยิงเหมือนกับคนอื่นเขานะครับแต่ว่าผมมีประสบการณ์ในการหาขนมแล้ว <laughs> ผมมีประสบการณ์ในการหาขนมครับนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยครับนะอยู่กับผมนี่มีขนมกินมีน้ำกินแน่นอนครับปกติเกมเสน่ห์ของเกมแนวอย่างนี้นะครับคือการรูดของในบ้านนะครับจริงๆนะครับเออพวกในบ้านนี่จะ
คุณครับขอตีน
drop ของพวกอาหารกินนะครับนะแต่ว่าเกมนี้ก็มันมันก็แหวกแนวไปนิดนึงนะครับนะเป็นเกมแนวกึ่งกึ่ง เอฟ พี เอส กึ่งกึ่งเอาชีวิตรอดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยแบบเออมันมันจะไม่ค่อยสันทัดในเรื่องของการหาของในบ้านสักเท่าไหร่นะครับนะเออพูดง่ายๆว่าคือเป็นเกมไล่ยิงอะครับ <laughs> แต่ว่าผมจะทำให้มันเหมือนเป็นกับพวกเกมแนว Survival Zombie จริงๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความท้าทายมากขึ้นครับนะขึ้นขึ้นมาบนรถก่อนครับขึ้นมาก่อนครับเร็วๆครับแม่
ครับครับ
ซอมบี้เยอะเหลือเกินครับนะไว้ผมทรงเอฟโก้ด้วยเหรอโอ้ซอมบี้ตัวใหม่แล้วเนี่ยฮะหัวนี่น่าตัดเหลือเกินขอตัดหัวหน่อยตัดผมหน่อยลูกตัดผมหน่อยขอตัดผมหน่อยอืมอย่ามาบังดิครับนี่มินิเซนกับกล้องดีกับกล้องดีหนึ่งตำบลหนึ่งตำผลิตภัณฑ์เลยครับนะตีข้ามรั้วเลยตีข้ามรั้วเลยเนี่ยเก็บมันนงมันนี่ไปก่อนครับเอาไว้ซื้อพวกวัคซีนวัคซีนดีหลังนะครับตอนนี้เรามีวัคซีนจากน้องเขาที่ตัวแตกมาสองอันนะครับแต่เราไม่บอกเขานะครับเขาก็จะเห็นกันดีก็ในคลิปนะครับอะไรนะครับ
คุณเล่นมาครับ คุณเล่นนานมาครับ
เออเล่นเล่นนานแล้วแต่ว่าฝีมือก็เหมือนกับคนเล่นใหม่นี่แหละครับเอออะไรครับใครใครกระตะโกนอยู่ไกลๆครับ
เพื่อนผมมาครับผีไล่ผมเต็มเลย
เออเออเห็นเห็นผมไหมครับตอนนี้เห็นผมไหม เห็นผมไหมเห็นผมไหมด้านขวาคุณนะครับด้านขวาคุณนะครับ วิ่งมาครับวิ่งมาครับเดี๋ยวช่วยครับวิ่งมาครับรีบวิ่งมาครับ
วิ่งผมหมดครับวิ่งผมหมด
พยายามซิกแซกไว้ครับซิกแซกไว้ซิกแซกไว้ซิกแซกไว้โดดโดดไว้ครับโดดโดดไว้ไอชิบหายแล้วตัวแตกไปแล้วครับ
โอ้เพื่อนผมเองครับชื่อเบนครับนายนายคนที่จะตายอ่ะ
ครับ
นายลองไปหาตรง
นึกว่าจะบอกว่า
รถพยาบาลมันจะมียาดอก
นายนายลงนายลงไปตาย <laughs> แต่เขาบอกว่านายลงไปตายเลยนี่น่าจะค่ำครับขอเวียนเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตอีกรอบครับน่าจะมีของอะไรที่มันแบบ
ขอบคุณครับ
respawn แล้วนี่ไงครับ
เดี๋ยวผมไปหา
respawn จริงๆด้วยครับพวก can of ปัตตรง can of พาสต้าครับตอนนี้เรามาหาของเดี๋ยวพอใช้แล้วกันครับนะเดี๋ยวไปตายอีกไม่คุ้มครับนะ
รอ
เออเป็นพวกแบบไม่ค่อยอยากจะตายสักเท่าไหร่ครับเป็นหวงเป็นคนหวงชีวิตครับหวงชีวิตหวงของครับอุตส่าห์เก็บมาได้แล้วก็ไม่อยากจะให้มันไปครับไม่อยากให้มันสูญครับช็อกโกแลตช็อกโกแลตนี่หวงหมดครับหวงหมด นี่มันคืออะไรครับอิเล็กโตอ๋อน่าจะเป็นยาคูไม่ยาคู โอเคครับตอนนี้ผมได้ข้องเป็นที่ต้องการเรียบร้อยแล้วครับได้โรมันซี่อันได้พวกข้องจิปาตะแล้วก็ขยะอีกนิดหน่อยครับนะโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออตีมันยิงมันลุกยิงมันลุกอืมยิงมันลุกโอ้จ้านั่นนะสุดยอดต่างเปล่าจริงๆนะครับนะโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้ผมก็ต้องลากไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะเอาตัวเองวิ่งไป safe zone แล้วก็ทำการเก็บกงเก็บกล้องครับตอนนี้ได้พาสต้ามาได้โอ้ยาได้พวกขนมขนมมาเพียบครับแล้วก็เราได้วัคซีนมาด้วยครับถือว่าเป็นอะไรที่แบบสุดยอดจริงๆนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมบ่าวบูมก็ต้องลากันไปก่อนสำหรับใครที่ว่ามาชมมาแรมาไอ้ไรก็ตามแต่สามารถดูได้ในรายการ OPZTV วันใน Channel ครับสำหรับวันนี้ผมบ่าวบูมก็ต้องลากันไปก่อนนะครับนะไว้เจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม